สวัสดีครับนักเรียน ครับ เรามาดูในเรื่องของ การหาร้อยละ ที่เกี่ยวกับการซื้อขายกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่ากำไรร้อยละสิบครับ คำว่ากำไรร้อยละสิบ หมายความว่าอย่างไร กำไรร้อยละสิบหมายความว่า ทุนหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไรสิบบาท หรือทุนหนึ่งร้อยบาท ขายไปหนึ่งร้อยสิบบาท เห็นว่า เราต้องขายไปมากกว่าราคาทุนใช่ไหมครับเราถึงจะได้กำไร กำไร ร้อยละสิบก็คือจะต้องขาย ไปหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ มาดูต่อมาครับ ขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ทุนหนึ่งร้อยบาทขายขาดทุนยี่สิบห้าบาท หรือทุนหนึ่งร้อยบาทขายไปเจ็ดสิบห้าบาท จะเห็นว่าถ้าเราขาดทุน เราก็ต้องขายไปน้อยกว่าราคาทุนที่เราซื้อมาใช่ไหมครับ โอเคต่อไป ลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ติดราคาหนึ่งร้อยบาท ลดราคาแปดสิบบาท หรือ ติดราคาหนึ่งร้อยบาทขายจริง ยี่สิบบาท นะครับ ขายจริงก็ต้องน้อยกว่าราคาที่ติดไว้เพราะว่าลดราคาใช่ไหมครับ โอเค อ่ะมาดูเรื่องของโจทย์ปัญหาบ้าง พิจารณาโจทย์ต่อไปนี้ครับ ร้านค้าลงทุนซื้อเสื้อตัวหนึ่ง ราคาเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ขายไป เก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท ร้านค้าขายเสื้อตัวนี้ ได้กำไรร้อยละเท่าใด เราจะเห็นว่าราคาที่เขาขายไปสูงกว่าราคาทุนใช่ไหมครับ นั่นเพราะว่าได้กำไรใช่ไหมครับ เราก็ไปเทียบกำไรกับหนึ่งร้อย ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาว่า ร้านค้าขายเสื้อได้กำไรกี่บาท ก็เอาเก้าร้อยเจ็ดสิบสองลบเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะได้กำไร สองร้อยห้าสิบสองบาท เมื่อได้กำไรปั๊บเราก็ไปเทียบกับราคาทุนครับ ทุนเจ็ดร้อยยี่สิบบาทขายได้กำไรสองร้อยห้าสิบสองบาท ถ้าทุนหนึ่งบาทขายได้กำไร เอาสองร้อยห้าสิบสองหารด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบ ถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไรก็เอาหนึ่งร้อยมาคูณกับสองร้อยห้าสิบสอง หารด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับสามสิบห้าบาท หนึ่งร้อยคูณสองร้อยห้าสิบสองหารด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบ ใช้การตัดทอนเข้ามาช่วยครับศูนย์ตัดศูนย์ เอาสองไปหาร นะครับสอง สิบ หารสิบได้ห้า สองหารเจ็ดสิบสอง สองสามเป็นหก เศษหนึ่ง สองหกสิบสอง เอาสองหารต่อไปอีกครับ สองหนึ่งสอง เศษหนึ่ง สองแปดสิบหก สองหนึ่งสอง สองสองสี่ เศษหนึ่ง สองหกสิบสอง สองหารต่อ สองเก้าสิบแปด สองหกสิบสอง สองสามเป็นหก เอาเก้าไปหาร ได้ใช่ไหมครับ เก้าหารเก้าได้หนึ่ง เก้าเจ็ดหกสิบสาม ก็จะเหลือห้าคูณเจ็ดก็จะได้เท่ากับสามสิบห้า ดังนั้น ร้านค้าขายเสื้อตัวนี้ได้กำไร ร้อยละสามสิบห้า ก็จะได้คำตอบเป็นร้อยละสามสิบห้า ดูตัวอย่างต่อไปครับ เจนจิรา ซื้อกระเป๋ามาราคาใบละ สองพันห้าร้อย บาท ขายต่อให้เพื่อนราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เจนจิราขายกระเป๋า ขาดทุนร้อยละเท่าใด เขาขาดทุนไปร้อยละเท่าใดนะครับ เราก็ต้องหาว่า กระเป๋าใบนี้เนี่ย ที่เขาซื้อมา สองพันห้าร้อย นี่ขาดทุนเท่าไหร่ซะก่อน อ่าก็จะได้ว่า ขายกระเป๋าขาดทุน เอา สองพันห้าร้อย ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อย บาทก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย บาท เราก็ไปเทียบกับราคาทุนครับ ทุน สองพันห้าร้อย บาทขายขาดทุน หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าทุนหนึ่งบาทขายขาดทุนก็ หนึ่งพันสามร้อย หารด้วย สองพันห้าร้อย ทีนี้ก็ไปเทียบกับหนึ่งร้อยครับ ถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทขายขาดทุน เอาหนึ่งร้อยมาคูณกับ หนึ่งพันสามร้อย หารด้วย สองพันห้าร้อย ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสอง บาท วิธีการคูณครับ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพันสามร้อย หารด้วย สองพันห้าร้อย ใช้การตัดทอน ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ยี่สิบห้าไปหารหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าหารยี่สิบห้าได้หนึ่ง ยี่สิบห้าหารหนึ่งร้อยก็จะได้สี่ สี่คูณสิบสาม สามก็จะได้สี่ สามสิบสองทดหนึ่ง สี่หนึ่งเป็นสี่ก็จะเป็นห้าสิบสอง ดังนั้น เจนจิราขายกระเป๋าขาดทุนร้อยละห้าสิบสอง คำตอบก็คือร้อยละห้าสิบสอง ดูตัวอย่างต่อไปครับ ร้านค้าติดราคานาฬิกาไว้ แปดพันเก้าร้อย บาท แต่ขายให้ลูกค้า หกพันสองร้อยสามสิบ บาท ร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่า ราคาที่เขาติดไว้ แปดพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมครับ แต่ขายจริงๆไม่ถึง แปดพันเก้าร้อย นะครับ ขายแค่ หกพันสองร้อยสามสิบ บาท นั่นคือ ร้านค้าลดราคาให้ ทีนี้โจทย์ต้องการทราบว่า ร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ มาดูครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาว่าลดให้กี่บาทซะก่อนนะครับ โดยเอา แปดพันเก้าร้อย ลบด้วย หกพันสองร้อยสามสิบ ก็จะได้ลดราคา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ทีนี้เราก็ไปขึ้นต้นด้วยราคาที่ติดไว้นะครับ ติดราคา แปดพันเก้าร้อย บาท ลดราคา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าติดราคา หนึ่ง บาท ลดราคา ก็เอา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ หารด้วย แปดพันเก้าร้อย บาท ทีนี้ก็ไปเทียบกับ หนึ่งร้อย ครับ ถ้าติดราคา หนึ่งร้อย บาท ลดราคา เอา หนึ่งร้อย ไปคูณกับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ หารด้วย แปดพันเก้าร้อย ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ บาท หนึ่งร้อย คูณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ หารด้วย แปดพันเก้าร้อย ใช้การตัดทอนเข้ามาช่วยครับ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ แปดสิบเก้าไปหาร สองร้อยหกสิบเจ็ด น่า เราก็ประมาณเป็น เก้าสิบ เก้าสิบ คูณ สาม ครั้งก็จะได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ลองดูครับ แปดสิบเก้า คูณ สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ทดสอง สาม แปด ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบหก ก็จะได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด ลงตัวครับ แปดสิบเก้า หาร แปดสิบเก้า ได้หนึ่ง แปดสิบเก้า สาม จะได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด ทีนี้ก็จะเหลือ สิบ คูณ สาม ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ดังนั้น ร้านค้า ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ